อันนี้ มาเบิ่งต้นบักตูม บักตูมเมืองนอกเด้อบ่แม่นบักตูมเมืองไทย เห็นว่า บักตูมฝรั่งนี่กินกับลาบกับต้มกับก้อยนะกินกับลาบกับก้อย ใบมะตูม นี่มะตูมเมืองนอกเด้อ บ่แม่นมะตูมเมืองไทยกำลังต่อยอด พาชมสวน กล้วยอะไรนั่นนี่กล้วยน้ำว้า
กล้วยหอมทอง
กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองก็ได้เอามาปลูก มีใบมะกรูดด้วยนะ มีใบมะกรูด แล้วก็ นี่เด้แกงใส่เห็ด ผักติ้วพี่น้องผักติ้วนี่
ผักติ้ว
เป็นสวนครัวก็เอามาปลูกไว้ผักติ้วยอดงามงามพุ่นนะ งามงามเลย ผักติ้วแกงใส่เห็ด โอ้ยลำไยบ่งามลำไยเอามาแล้งกิน สีดาหรือว่าฝรั่งนี่ก็กำลังสิงามครับกำลังติดฝุ่น กำลังติดฝุ่นติดปุ๋ยดอกก็กำลังสิใหญ่ แล้วก็มามักตูมบ้านได้บัดนี้ใบมะตูมบ้าน มะตูมมันบ้านเฮาอะ งามกินกับแกงหน่อไม้ได้ กินกับแกงหน่อไม้ หน่วยเพิ่นก็จะเอาสมัยแต่ข้าวตะกี้ก็ เอาหน่วยเพิ่นนี่ผ่าแล้วก็เอายางนั่นไปติดวาล์วติดกระดาษวาล์วนะครับ โค้งวาล์วที่เพิ่นเฮ็ดนั่น เพิ่นสิใส่หน่วยหมักตูมนี่ล่ะ ผ่าออกมาก็สิ จิ้มเอายางมันนี่ทากระดาษแล้วก็พับใส่กับ กงวาล์วนั่นนะครับ นั่นแหละโบราณ มีต้นหนึ่ง มีอยู่สองต้นต้นนี้งามอยู่ ใบมะตูม หน่วยเพิ่นก็สิ ตากแดดฟักตากแดดแล้วเพิ่นก็จะเอาไปต้มน้ำมะตูมก็ได้ครับ ต้มน้ำมะตูม ต้นข่า ข่าใหญ่ครับนี่ กำลังจะงามกำลังแตกออก แตกกอแตกหนอพอดีแหละ ข่าใหญ่พุ่นน่ะโอ้ยกำลังแตกหนอออกมาแล้วพี่น้องพุ่นน่ะตุกุติเกะอยู่ นี่หนอยาวแล้วตัวนี้ แค่ละแค่แล้ว หลายอยู่ แค่ฝอยก็มีเด้อครับนี่
แคนา บางคนก็เอิ้นแคนาค่ะ
แค่หน้าแค่ฝอยนั่นล่ะครับนี่กำลังสิใหญ่ อีกปีหน้าคือจะได้กินดอกคนนี้หรอ ต้นกล้วยก็หลายเด้อพี่น้องหลายหลายอ้อมไป ต้นกล้วย หญ้าก็หลายยังบ่ทันได้ถางหญ้าอยู่ โอ้ยหลงชื่อมะม่วงแล้วนี่ มะม่วงก็มีเด้อพี่น้องบักม่วง
จำพันธุ์บ่ได้ล่ะ พันธุ์หยัง
<laughs> เขียวเสวยล่ะ เขียวเสวยตัวนี้ ตัวนี้เป็นบักม่วงแก้ว มะม่วงแก้ว เป็นปุ่มบักม่วงอันบ้านเราก็เอิ้นบักม่วงกระโดนบักม่วงอันนี้นะ บักม่วงปุ่มบ้านเรานะบักม่วงปุ่มบักม่วงใหญ่เพิ่นว่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่านี่ก็แม่นคือกัน มีอยู่สองต้นบักม่วงปุ่มบักม่วงแก้ว บักพร้าวต้นนี้ก็กำลังสิถอดยอดครับ บางหันเพิ่นถูกแล้งแหน่ก็ใบสิบ่งามปานใดกำลังสิถอดยอดออกใหม่แล้วล่ะ เดือน 6ก็ถอดยอดพร้าวน้ำหอมเด้อนี่
พร้าวน้ำหอม สวนกล้วย
ตัวนี้เป็นกล้วยตานีเด้อครับ กล้วยตานีแต่ว่าฮกแน่ ออกหน่วยแล้วเด้ออกยอดออกหน่วยแล้ว หน่วยยังหันใหญ่อยู่กล้วยตานี ต้นที่ใหญ่เด้ครับ ถ้าหลายปีไปที่ต้นใหญ่ กอด ทีแล้วกอดอุ้มทีละ นั่นก็แม่นคือกัน กล้วยตานี บางเจ้าเพิ่นก็สิ นับถือว่ามาขอเลขขอเบอร์เพิ่นก็เอา ธูปเอาหยังมาขอนะครับกล้วยตานีขอเลขนำนางตานี นี่ล่ะกล้วยตานี ใบเพิ่นนี่ สำหรับใบเพิ่นนี่เอาไปเฮ็ด ผ้าผ่านผ้าหยังอะนะครับ ที่น่านเหี่ยวเขาเจ้ามักนิยม จะเอาใบกล้วยตานีนี่ มากกว่ากล้วยธรรมดากล้วยน้ำว้าเฮานี่มันถูกแดดมันสิบ่สดนั่นนะครับ แต่ว่านี่ทนความมันสดได้ โดน กล้วยตานี ใบสำหรับใบเพิ่น เป็นกล้วยน้ำว้า งามหลายอยู่กล้วยน้ำว้า เอ้างัวนี่จะเอาไปขายอยู่ดอกงัวนี่คร้านเลี้ยงล่ะ
งัว
งัวหลายตัวหลายคร้านเบิ่งคร้านหาหญ้าให้กิน <laughs> สิขายออกอยู่ คร้านหาหญ้า บักน้ำยาวก็มีเด้อพี่น้องบักน้ำยาวนี่หน่วยน้อยเพิ่น ข้างในเพิ่นครับหน่วยยาวครับ บักน้ำยาวนี่ส่ำนี่ล่ะกำลังแซ่บพอดี นี่ยังอ่อนนี่ยังน้อยอยู่ครับ สะเดาหวาน สะเดาต้นนี้จะบ่ขมแรงพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นต่อสายพันธุ์มาจาก พุ่นล่ะทางบ้านหนองขอนพุ่นล่ะ สะเดาขมบ่แรงนะครับ ผู้ลางคนก็ว่าสะเดาหวาน ก็บ่หวานดอกแต่ว่ามันบ่ขมแรง ทางนี้ก็เป็นตะไคร้หอม ตะไคร้หอม นี่สำหรับ กันยุงก็ได้เด้อครับตะไคร้หอมตัวนี้บ่แม่นตะไคร้แบบใส่ต้มใส่แกงเราเนาะครับ ตะไคร้ตัวนี้ไปอบสมุนไพร อบสมุนไพรสำหรับคนเป็นวิงเป็นเวียนคนบ่แข็งแรงนี่เขาสิเอา ใบมันนี่ใบตะไคร้ตัวนี้ ไปเข้าโรงอบ แล้วก็สิหอม สดชื่นสดชื่นแล้วก็ ยามเขาเจ้าเอาไก่ไปตีกันเขาเจ้าก็สิเอาตัวนี้ล่ะครับ ไปอบไปห่มไก่ยามไก่ตีกันนี่ครับ ตะไคร้หอม นี่ก็เป็นบักฮวงผูเด้อครับพี่น้อง
บักหุ่ง
บ่ค่อยมีหรอกนี่บักฮวงผูเพิ่นฮากเพิ่นก็เป็นยาตัวนี้
ดอกเต็ม
เป็นยา เป็นสมุนไพรตัวบักฮวงผูเพิ่น เป็นยาแก้เหนียวแก้หยังสารพัดอยู่ดอกสารพัดยา ครับ สำหรับ คลิปชมสวนเนาะครับเนาะ ใบกระท่อมก็ปลูกไว้นำเพิ่นนี่ดอกครับ กำลังสิงาม <laughs> ใบกระท่อมเพิ่นว่ากฎหมายเพิ่นเปิดให้แล้วว่าบ่ผิดกฎหมายก็เลยเอามาปลูก ก็เลี้ยงปลานำมีบ่อปลา ปลาดุกกับปลานิลเอาปล่อยปนกันเลย <laughs> ใหญ่ละเด้ครับใหญ่ละ ปนได้แล้วใหญ่แล้ว มีมะละกอด้วย บักฮวงเฮานี่ก็กำลังม่วนหน่วยยอดนี่กำลังสิใหญ่พี่น้องนี่ บ่ได้ใส่ยาใส่หยังดอกปลูกตามธรรมชาติเลย หน่วยบักใหญ่แต่กี้พี่เป็นไปแต่พี่ตัวครับหน่วย เป็นไปแต่พี่ กินขึ้นมาจนฮอดพี่ละใกล้สิเบิดละ <laughs> ม่วนนี่ก็กำลัง สิเป็น หน่วยใหม่หน่วยน้อย ครับ โหระพาก็มีเด้อครับปนหญ้าอยู่นี่โหระพา ต้องปนหญ้าอยู่จั่งซี้ล่ะมันจั่งบ่ตาย ยามฝนนี่ปนหญ้าจั่งซี้คันเราถอนหญ้าออกเพิ่นสิตายนะครับ ผักนางเลิศ นะครับ ผักนางเลิศหรือว่าผักอีเลิศ <laughs> เอิ้นว่าผักนางเลิศนี่เพิ่นก็จะเอาไป
ใบชะพลู
ใส่อ่อมน่องงัวครับผู้ใดมีน่องงัวน่องเมียโอ้ยบ่แม่นน่องงัวครับ <laughs> สุดยอดครับอ่อมใส่น่องงัว หอมอร่อย มีหลายอย่างอยู่ตัวครับสวนคำแปลงชาแนล ให้พี่น้องเบิ่ง มาทั้งที่ก็แม่น ผักแพรวนี่ ว้ายกินกับไข่ลูกไข่ลูกไข่อันด้านไข่หยังนั่นนะ ไข่ห่างๆไข่หวน ส่วนมากแม่ค้าเพิ่นก็จะเอาตัวนี้แหละไปขายให้ พี่น้องเฮากินนี่ โอ้ยงาม งามงาม กินกับไข่ลูกไข่เขา เฮ็ดน้ำจิ้มขึ้นดีๆต้นผงชูรสพี่น้องนี่ ลวกกินกับแจ่วกับป่นนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับนี่ อย่าไปต้มโดนนะครับมันสิเปื่อย ต้นผงชูรส เอาลวกน้อยเดียวข้าวเดียวนี่ ประมาณบ่ถึงนาทีหรอกครับ15 วินี่ล่ะก็ถอดออกเลยก็เอาออกมาต้มมาอันนี้เลย อันนี้ก็ต้นพริกไทยเด้อนี่ครับนี่ ก็ได้เอามาปลูกคือกันกำลังสิออกยอดออกดอกออกดอกใหม่เด้นี่ หน่วยเพิ่นก็สิออกมานำนี่แหละครับ อีก15 มื้อก็เห็นหน่วยเลยเด้นี่ซ้ำนี่ กำลังออกดอกครับพี่น้อง เก็บหลายเทื่อแล้วนี่พุ่มบ่ใหญ่แต่ว่าเพิ่นบ่สูงอ่ะนะนี่ อยู่เพียงประมาณ เหยียบสิเพียงถึงเอวแล้วล่ะนี่แต่ว่า เพิ่นเป็นอัน อุ้มซ้ำนี่ล่ะ ถ้าหลายปีไปก็สิขึ้นสูงอยู่เนาะครับตัวนี้เขาก็ปลูกได้ปีเดียวเด้นี่
นาว
อันนี้บักนาว บักนาวโบราณบักนาวสีพี่น้องกินอยู่เบิดปีนี่บ่มีว่าสิบ่มี ยามแล้งก็มีหน่วย ยามฝนนี่ก็มีหน่วยแฮงหน่วยหลายยามฝน สิหน่วยเพิ่นสิบังอยู่ข้างล่างพี่เด้อพี่น้อง สิบังอยู่ข้างล่างพี่หน่วยเพิ่น สิบ่ค่อยโซ่หน่วยปานใด มันพุ่มมันเปื่อยลงมา ต้นมะแข้ง นี่ก็เป็นมะแข้ง มะแข้งนี่ก็สิเอาไป แกงใส่ปลาไหลเนาะครับมะแข้งนี่ มะแข้งนี่ก็มีพี่น้องมะแข้งเฮามีแต่หน่วยงามๆเลยพุ่นน่ะ ผู้ใดมีปลาไหลก็ติดต่อคำแปลงชาแนลได้เด้อนี่ต้นมะแข้ง มะแข้งแกงปลาไหล ครับ หลายๆอย่าง ผักนั่งหลักผักอีตู สิเด็ดไปใส่แกงหน่อไม้นั่นแหละครับก็แม่นอันนี้ละ ปลูกใส่ล้อรถไว้ แล้วก็จะมีฟ้าทะลายโจรนี่แพร่ดีแล้วครับพี่น้องฟ้าทะลายโจรนี่โอ้ยเพิ่นในเพิ่น ปิวไปใส่ก็เกิดอยู่หมองหันพี่เกิดมาทั้งพี่ก็มีครับ พี่กระถางนี่บ่ได้ปลูกกับปิวมาเกิดมาพี่อีก <laughs> เกิดดี ฟ้าทะลายโจร
ใบหม่อน
มีใบมอนพร้อมแล้วพี่น้อง ใบมอนเพิ่นนี่ก็ สำหรับยอด เพิ่นม้วนนั่น เนี่ยเห็นแต่ห้อยผมเด็ดไปอันใส่ต้มไก่เบิดละนี่ <laughs> ตัวอ่อนเพิ่นนี่เอาไปใส่ต้มไก่เบิดละ ยังแต่ตัวแก่ ยอดอ่อนเพิ่นผีอยู่ทั้งผีครับพี่ นี่เด้อ สุดยอดเลยเด้เนี่ย เวลาต้มไก่นี่เด็ดเอาซ้ำนี่พี่น้องนี่เด็ดเอาไปใส่จักสามยอดนี่ ห้วยซ้ำว่ากันซ่าเพิ่นแล้ว นี่แซ่บซ้ำกันซ่าเพิ่นแล้ว หน่วยเพิ่นนี่ก็เขาเอิ้นหน่วยหยังล่ะ
มัลเบอร์รี่
นี่มัลเบอรี่ ก็จะกินต้านทานโรคกันหยังก่อนนี่โรคเบาหวานก็ได้เด้นี่ ภูมิกับคุ้มกันนี่ หอยแซ่บอยู่ตัวละ หวานเปรี้ยวเด้อพี่น้องหวานเปรี้ยว มันเบอรี่ มีหลายอย่างตัวครับ
นาวสี
ตัวนี้บักนาวหอมเลยนี่ครับแป้นพิจิตรตัว พามาเบิ่งแป้นพิจิตร ปีนี้โอ้ยงามดกหลาย โอ้ยอากาศก็ มืดแล้วเนาะครับ ตะเว้นก็ดี เห็นหงบ่เนาะพี่น้อง หน่วยเพิ่น คุณน่ะ มือกล้องก็สั่งมาจากประเทศอียิปต์พุ่นเด้ครับ บ่ธรรมดา สุดยอด <laughs> หยิบหยังล่ะครับ หยิบเงินหยิบทองบ่หยิบสินใส่แอวเนาะ คุณน่ะหน่วยเพิ่นบางที นี่ช่อนี่6หน่วยเพิ่นเด้พี่น้องช่อนี่ แป้นพิจิตรสุดยอดเลย สวนคำแปลงชาแนลมีหลายอย่างอยู่เด้อพี่น้อง
ต่อไป หน่อไม้บ่ทันเกิด
หน่อไม้ยังบ่ทันเกิดพี่น้องนี่หน่อไม้ไผ่หวาน ประมาณอีกจักครึ่งเดือนนี่สิโผล่ขึ้นมาแล้วล่ะครับโผล่ขึ้นมานำนี่ นี่เด้นี่โผล่กันนี่โผล่แล้วครับนี่โผล่แล้ว โผล่แล้วครับนี่ บ่ทันโผล่แม่นนี่โผล่แล้วนี่โผล่แล้ว คิดว่าเพิ่นบ่ทันโผล่ครับโผล่แล้วครับพี่แม่นเบิดแล้วนี่ เนี่ย โผล่แล้วครับ อีกบ่นานก็จะได้เอาไปต้มหวานแล้วนี่ ต้มใส่หมู เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้ ต้มใส่หมูนั่นล่ะส่วนมาก กระถินก็มีเนาะ โอ้ย มี
เกิดเอง
ปาด นี่พี่น้อง กระถิน เจ้าพงมาก็มาอยู่เด้อนี่ มวยจีนตัวครับนี่ครับ นั่น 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 เล่นมวยเด้อนี่ ครับ เพิ่นจะเล่นมวยนะ มวยจีนนี่ นั่น นั่น พงมา เพิ่นเอิ้นพงมา โอ้ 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 เป็นมวยเด้อพี่น้อง พี่ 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 นั่น นั่น
ไปแล้ว
นี่เด้ เขาเอิ้นมวยพงมา มวยจีนเพิ่นเด้ สำนักเส้าหลินเพิ่นตัวนั้น นั่น นั่น เอาเจ้าเปา เอาไปเจ้าเปา เอาไป
ที่ตัวมัน
เออ เอาปล่อย ปล่อย ปล่อย อ้าว ไปไสละบัดนี้
ไปแล้ว กระโดดหนีละ
ไป อ้าว ขึ้นไปอยู่เหมือนเดิม สำหรับมื้อนี้ก็ส่งท้ายคลิปเนาะครับ สำหรับคำแปลงชาแนลก็ขอบคุณหลายๆ ที่พาชมสวน มีหลายๆ อย่างครับพี่น้อง นี่ก็เป็นที่วิถีเกษตรพอเพียงครับผม สำหรับพี่น้องบ้านเฮาผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดแบบคำแปลงชาแนลนี่เด้อ เศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นว่า ปลูกไว้ถ้ากินเองเฮานี่ละ ให้ลูกให้หลาน ต้นไม้ปลูกไว้ก็ไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ถ้าเฮาอายุหลาย 50 60 เกษียณแล้ว เฮาก็จะมาปลูกต้นไม้ เฮ็ดสวนครัว หรือว่าเลี้ยงปลาไว้ถ้าเบิ่ง ให้ลูกให้หลานเฮากินไป ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งให้แน่ กดติดตามให้คำแปลงชาแนลนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ